ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมา วันศุกร์ที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าสามหกล่างศูนย์ห้าครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังเข้ามามองหาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องครับมื้อนี้ขอให้พี่น้องสมหวังกันเด้อครับผมครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ แอตตัมครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ครับผมกะบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับ ที่เป็นแฟนคลับแฟนช่องกันอยู่แล้วก็จะรู้ดีเนาะครับว่าครับแอตตัมหรืออาจารย์แอตตัมบ่ธรรมดาครับบางงวดเขาทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อพี่น้องครับถือว่า บ่แม่นเซียนธรรมดาเด้อพี่น้องครับ ถือว่าเป็นระดับ อาจารย์เลยแหละครับ ระดับอาจารย์ใหญ่ครับ ยากเด้อพี่น้องที่ครับสำนักใดสำนักหนึ่งจะจับตัวเลขแนวทางครับผม ได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ยากเลยแหละครับผมการเน้นการ ฟันเด็ดๆตัวหนึ่งตัวเดียวนี่ก็แฮ่งยากเติมขึ้นไปอีก ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่พร้อมกันแล้ว ก็มาติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะครับก่อนจะไปเบิ่งครับผมตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ไปเบิ่งครับผมในงวดที่ผ่านมากันก่อน ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาของท่านอาจารย์แอตตัม ครับในงวดที่ผ่านมา บนล่างอาจารย์เด่นสองร่องหกเนาะพี่น้องครับเลขตัวเด่นก็หลุดไปแต่ว่าเลขหกเข้าเต็มๆเลยพี่น้องครับบนออกห้าสามหก ครับสำหรับเลขจับคู่ครับผม ครับกะ งวดนี้บ่เข้าครับเป็นธรรมดาของเลขคำนวณครับสำหรับงวด ที่จะถึงพี่น้องห้ามพลาดกันครับผม ครับพี่น้องสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมกะพร้อมกันแล้วมาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของท่านอาจารย์แอตตัมกันเลยครับผม ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงครับพี่น้องวันจันทร์ ที่เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับวันนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ @ตั้ม ครับ ก่อนอื่นไปเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับ บนล่าง วิ่งรูด สามกับเจ็ด ครับสำหรับเลขวิ่งของท่านอาจารย์ครับผม งวดนี้ อาจารย์กะเด่นมาให้ที่สาม รองเจ็ด ครับสำหรับเลขวิ่งสายวิ่งสายรูดกับบ่ควรพลาดครับผม ครับเลขวิ่งของท่านอาจารย์ก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่ คู่แรกครับพี่น้อง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า เจ็ดสอง เจ็ดสามครับพี่น้องขอประทานอภัย ครับ พี่น้อง มองเห็นชัดเจนบ่น้อ ครับ สำหรับเลขจับคู่นะครับเนาะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ครับสำหรับเลขสามตัว สามเจ็ดห้า หกสามเจ็ด สาม เจ็ดสี่ ครับ มาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นของท่านอาจารย์กันครับพี่น้อง ครับท่านอาจารย์เด่นเลขวิ่งมาที่เลขสามครับผม ครับดังนั้น เลขติดสามนี่พี่น้องบ่ควรมองข้ามครับผม แต่ว่าอาจารย์เด่น เน้นๆมาให้สามหางครับผม ครับครูแรก เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า สามห้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม ขอกราบประทานอภัยพี่น้องเด้อครับผม เบิ่งเลขสามหายบันไดก็ยังบ่ ผิดอยู่ครับ ขอ กราบประทานอภัยหลายๆ ครับสำหรับตัวรองครับพี่น้อง ตัวรองก็จะมี สามสอง เจ็ดสอง สามสาม สามสี่ เจ็ดสี่ ครับสำหรับเลขสามตัวครับผม สามเจ็ดห้า นี่เป็นตัวเด่นตัวเน้นของท่านอาจารย์เลยครับสำหรับตัวรองก็จะมี หกสามเจ็ด สามเจ็ดสี่ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับของท่านอาจารย์แอดตั้มฝากเอาไว้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ก็อย่าลืมแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับผมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้ ครับ ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมที่คอยสนับสนุนเป็นแรงเชียร์แรงใจคอยกดไลค์กดแชร์คอยกดติดตามคอย คอมเมนต์ครับผมเข้ามาให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆขอกราบขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อน ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา กับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์แอดตั้ม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม